นี่นะ ค่ะใช่แฟนคลับเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องเสมอว่าเป็นเวลา 13 ปีที่เธอไม่สามารถมีอิสระในชีวิตของตัวเองได้นะแม้แต่จะซื้อกาแฟสักแก้วเดียวเนี่ยพ่อของเธอก็ต้องเข้ามาควบคุมดูแลว่าเธอสามารถใช้จ่ายเงินส่วนนี้ได้หรือเปล่าแน่นอนถ้าย้อนกลับไปโอ้ไกลสักนิดหนึ่งนะคะประมาณเกือบ
ค่ะ ค่ะ
20 ปีแล้วเราก็เห็นภาพของเธอที่ก็ต้องการคนที่เข้ามาดูแลเรื่องความรู้สึกทางจิตใจนะเพราะว่าเธอก็บอบช้ำจากการตกเป็นเหยื่อของปาปารัสซี่มากเลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการตกอยู่ภายใต้การพิทักษ์ของผู้เป็นพ่อนะคะตั้งแต่เหตุการณ์ตอนนั้นบริตนี่ค่ะแม้เธอจะส่งเสียงด้วยตัวเองไม่ได้ในตอนแรกนะคะแฟนคลับก็ออกมาช่วยกันยกใหญ่เลยแต่ทีนี้ค่ะพอถึงจุดเวลาพลิกผันที่บริตนี่สามารถให้การในศาลเองได้นะคะรวมถึงอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งคือการที่เธอสามารถมีทนายความเป็นของตัวเองได้เพื่อยื่นเรื่องถอดพ่อของเธอออกจากการเป็นผู้พิทักษ์ดูเหมือนตอนนี้ชัยชนะของเธอใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะ
ใกล้ถึงวันที่นักร้องสาว Britney Spears จะได้รับอิสรภาพเข้ามาทุกทีนะคะเมื่อเจมส์สเปียร์สผู้เป็นพ่อยื่นคำร้องต่อศาลสูงในลอสแองเจลิสค่ะว่าต้องการยุติบทบาทการเป็นผู้พิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินของลูกสาวคนดังหลังทำหน้าที่นี้มานานกว่า 13 ปีโดยเจมส์สเปียร์สให้เหตุผลในการยอมถอยครั้งนี้นะคะว่าถ้าหากลูกสาวของเขาเนี่ยต้องการให้เขาสิ้นสุดการเป็นผู้พิทักษ์แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถดูแลจัดการชีวิตของตัวเองได้บริตนี่ก็สมควรที่จะได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ยังยืนยันด้วยว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเพียงเพราะอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกสาวก็เท่านั้นเอง เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะเจมส์สเปียร์สก็เพิ่งจะส่งสัญญาณว่ายินดีที่จะให้อิสระกับลูกสาวด้วยการยื่นเรื่องต่อศาลว่าเขาเนี่ยพร้อมลงจากตำแหน่งผู้พิทักษ์แล้วนะแต่มีข้อแม้ค่ะว่าเงื่อนไขทางกฎหมายต่างๆในชีวิตของบริตนี่ต้องถูกศาลนำกลับมาพิจารณาว่าเธอสามารถกลับมาดูแลตัวเองได้จริงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการระบุเวลาค่ะว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่ ขณะที่ทนายความคนใหม่ของบริตนี่นะคะแมทธิวโรเซนการ์ดค่ะก็ออกมาสวนกลับเจมส์ว่าเจมส์เนี่ยพยายามเรียกเงินกว่า 2 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อแลกกับการหยุดหน้าที่ในการพิทักษ์ลูกสาวคนดัง แม้ว่าเจมส์สเปียร์สจะยื่นคำร้องเพื่อยุติการทำหน้าที่ดังกล่าวแต่เรื่องนี้มันต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมจนกว่าจะมีการพิจารณาคดีครั้งต่อไปนะคะ 29 กันยายนนี้ค่ะปลายเดือนนี้แล้วว่าคำตัดสินของศาลในท้ายที่สุดนะคะจะทำให้ Britney Spears หลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อได้หรือเปล่าค่ะ เป็นมหากาพย์จริงๆแล้วก็ท้ายที่สุดเรื่องราวบทสรุปของเรื่องนะคะเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะอยากให้บริตนี่เป็นอิสระในชีวิตของตัวเองสักทีต่อกันที่ข่าวนึงนะคะคุณผู้ชม